ผมเชื่อว่าในทุกห้องเรียนเนี่ยต้องมีเด็กคนหนึ่งที่แบบหลับตลอดเวลา นักเรียนประเภทนี้เนี่ยจะหลับได้ตลอดเวลาแล้วก็หลับได้ทุกที่ด้วย แต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะว่าบางทีคนเราก็ต้องใช้พลังงานในการที่จะมีสมาธิในการเรียนทำให้บางครั้งเนี่ยนักเรียนบางคนก็ต้องหลับในห้องเรียนเพื่อที่ตื่นมาแล้วจะได้มีสมาธิในการเรียนมากขึ้น แต่ส่วนใหญ่ก็จะแค่ง่วงเฉยๆนั่นแหละไม่ได้อยากมีสมาธิในการเรียนหรอก สาเหตุที่ง่วงเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะเขาอ่านหนังสือเตรียมสอบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเมื่อคืนเขาเล่นเกมดึกไปหน่อยแค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วเด็กสายหลับเนี่ยก็ไม่แปลว่าจะแย่เสมอไปนะครับ เพราะเด็กสายหลับบางคนเนี่ยถึงเขาจะหลับทุกคาบแต่ว่าเขาก็ได้คะแนนดีทุกวิชาเหมือนกัน อันนี้คืองงมาก เด็ก มีใครพอจะบอกอาจารย์ได้ไหมครับว่าสูตรสมการของเหล็กไวเบเนียมเนี่ยคืออะไร เอาล่ะนักเรียนสำหรับคาบนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมกลับบ้านไปทบทวนบทเรียนที่สอนด้วยนะคะ โอ้อาจารย์ครับ การบ้านที่อาจารย์สั่งให้ส่งวันนี้นี่ต้องส่งเลยไหมครับ อ๋ออาจารย์ลืมไปเลย อ้าวนักเรียนทุกคนมาส่งการบ้านกันด้วยนะคะ ตอนนี้เลยค่ะ เอ้ยทุกคนเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าผมสบายดี ช่วงนี้ก็หายไปนานกันอยู่แล้ว ทุกคนก็น่าจะเริ่มชินกันแล้วใช่ไหมครับ <laughs> คือบางคนก็อาจจะสงสัยว่าพี่พีต้องติดเกมอีกแล้วแน่ๆเลย บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าใช่ โอเคผมพูดเล่นคือผมก็ไม่ได้ติดเกมหรอก คือก็เล่นเกมนั่นแหละ แต่ว่าสังเกตว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะยาวเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจให้มันยาวนั่นเองนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะใช้เวลาทำนานกว่าคลิปปกตินิดหน่อย เพราะฉะนั้นอย่าเอาแมลงมาปล่อยหน้าบ้านผมนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นนักเรียนประเภทไหนกันครับ หรือถ้าคิดว่าเป็นนักเรียนประเภทที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็ลองบอกผมหน่อยในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วตอนนี้เนี่ยยอด Subscriber ของผมก็เกือบจะถึงหนึ่งล้านแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้ผม ให้ผมกันด้วยนะครับ อืมแล้วก็ไหนดูซิว่าคลิปจะถึงแปดนาทีหรือยังนะ โอเคโอเค ถึงแล้ว งั้นสำหรับวันนี้ก็มี ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนในช่วงนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการหาแฟนเนี่ยมันช่างยากซะเหลือเกิน อย่าว่าแต่หาแฟนเลยครับ แค่จะออกไป